สวัสดีครับ ผมสมานตานเหือด CEO ของ Holy Vision สถาบันร่างทรงที่ทุกคนรู้จักกันดี การที่คุณเปิดวิดีโอตัวนี้ขึ้นมา แสดงว่าคุณต้องการจะเปลี่ยนมุมมองทางธุรกิจเลยใช่ไหม ดีครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็สงสัยเหมือนหลาย ๆ คนที่กำลังจะเริ่มธุรกิจใหม่ว่า จะทำอะไรดี จะขายอะไรดีคำตอบที่มักจะได้จากตำราหรือผู้รู้ก็คือว่าไปดูว่าเทรนด์หรือกระแสตอนนั้นคืออะไร และ insight หรือความต้องการของคนในช่วงนั้นคืออะไร แต่ผมสงสัยมากกว่านั้นครับ ผมสงสัยว่าเราจะรู้ก่อนเทรนด์ได้ยังไง เพราะถ้าเรารู้เทรนด์ก่อน เราก็จะมีโอกาสที่ดีกว่า
ผมเดินทางไปยังที่ต่างๆ เพื่อค้นหาว่าเทรนด์และ insight คืออะไร แต่ผมก็ไม่เจอคำตอบสักที จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมก็บรรลุ เราไปถามผู้เชี่ยวชาญก็ได้นี่
จนผมได้คำตอบว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้าใจคำว่าเทรนด์ผิดมาโดยตลอด คิดว่าเทรนด์คือแฟชั่นคือกระแส แต่ความจริงแล้วเทรนด์มันใหญ่กว่านั้นมาก เทรนด์ไม่ใช่แฟชั่น แต่แฟชั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเทรนด์
เทรนด์คือแนวโน้มการเปลี่ยนแปลง โดยวิเคราะห์จากสภาพสังคมโลกและพฤติกรรมมนุษย์ในช่วงเวลาหนึ่ง ในรอบ 5 ปีนี้คำที่เราได้ยินบ่อยที่สุดก็น่าจะเป็นภาวะโลกร้อน ภาวะเรือนกระจก ซึ่งเจ้าภาวะโลกร้อนนี้ก็คือ megatrend นะครับ เพราะโลกร้อนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ส่งผลกระทบสู่การใช้ชีวิตของคนทั้งโลก พอเกิดภาวะโลกร้อนปุ๊บ ก็เกิดการตื่นตัวในระดับนานาชาติ ทุกคนรับรู้ถึงสภาวะนี้ทำให้มีคนจำนวนมากเริ่มลดการใช้พลังงาน โดยหันมาใช้จักรยานในชีวิตประจำวันมากขึ้น มันก็เริ่มมีคนเอารถจักรยานขึ้นรถยนต์ขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงานมากขึ้นเช่นกัน
พอมีจักรยานมากขึ้นเนี่ยไอ้โจรมันก็มากขึ้นไปด้วย คนที่ใช้จักรยานเองก็ไม่สบายใจ มันก็เลยมีการทำที่ล็อกจักรยานที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นการคิดแบบผิวเผินแล้วครับ ประมาณว่าอ๋อโจรมันมากขึ้น กูก็ทำที่ล็อกจักรยานให้มึงดีขึ้นเรื่อยๆ แต่คุณรู้อะไรไหม ถ้าเราลองถามผู้บริโภคลึกลงไปเรื่อยๆ เราจะพบอินไซต์ว่า ความสบายใจที่สุดคือการไม่มีจักรยานให้หาย
สุดท้ายก็กลายมาเป็นระบบ city bike หรือบริการเช่าจักรยานในเมืองนั่นเองครับ ยืมที่ไหนก็ได้ จอดที่ไหนก็ได้ จอดเสร็จก็เดินตัวปลิว สบาย
พูดให้เข้าใจแบบง่ายๆและกว้างๆ เทรนด์ คือแนวโน้มพฤติกรรมของคนในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ส่วน insight คือความต้องการที่อยู่ในใจลึกๆของคนที่มีผลมาจากเทรนด์ส่วนเราภาคธุรกิจ คือต้องจับ insight เพื่อเสนอทางออกให้กับผู้บริโภค
ยกตัวอย่างครั้งหนึ่ง นายเฮนรี่ฟอร์ดไปถามชาวบ้านว่า พวกท่านต้องการม้าแบบไหน ชาวบ้านตอบว่า
พวกเราต้องการม้าที่มีพลังแรงขึ้น
จากคำพูดของชาวบ้านในฟอร์ดสกัดความต้องการลึกๆในใจของชาวบ้านออกมาได้ว่า จริงๆแล้วชาวบ้านต้องการแค่อะไรก็ได้ที่มีกำลังมากกว่าม้า
จนทำให้นายเฮนรี่ฟอร์ดเนี่ยสร้างรถยนต์คันแรกได้สำเร็จ รวยเละเลย
ฟังแล้วอย่าเพิ่งปวดหัวนะครับ ถ้าคุณจะเปิดธุรกิจขายลูกชิ้นเล็กๆ อาจไม่ต้องซีเรียสกับ megatrend ระดับโลกก็ได้ เทรนด์เนี่ยมันเกิดได้ทุกที่ในอำเภอในตำบลหรือในซอยหน้าบ้านเนี่ยมันก็มีเทรนด์เหมือนกันนะ แต่คุณต้องหัดสังเกตเรื่องรอบๆตัวให้ได้ คิดให้ไว มองหา insight ให้เจอ
รวยเละเลย
อย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่า Holy Vision พัฒนามาจากสำนักร่างทรงที่ดูงมงายไร้สาระ แล้วก็ดูไม่เจริญ แต่เชื่อไหมครับว่า ทุกครั้งที่เศรษฐกิจทรุดตัวเนี่ย คนจะเข้าสำนักร่างทรงมากขึ้น ไม่ต้องอะไรมากนะครับ หวยจะออกทีไรเนี่ย ปริมาณคนเข้าสำนักร่างทรงเนี่ยจะมากขึ้นกว่าปกติถึง 35% เลยครับ สำนักร่างทรงเนี่ยถือเป็นผลพวงของ World Economic Breakdown เลยนะครับ
ในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจแย่แบบนี้ ไม่ว่าใครก็รู้สึกไม่มั่นคงและต้องการที่พึ่งกันทั้งนั้น
ดูอย่างในแบงค์นี่สิครับ การงานดีนั่งห้องแอร์ออฟฟิศกลางเมือง แต่งานหนัก โบนัสไม่มีโอทีไม่ได้ เป็นแมงเม่าติดดอย รู้สึกไม่มั่นคง ก็เลยต้องหาที่พึ่ง
ทำไมไม่เข้าไปอ่ะ
ไม่ชอบอ่ะ
แล้วทำไมถึงไม่ชอบ
ไม่รู้ดิ
กลัวใครมาเห็นหรือเปล่า น่าจะลองเข้าไปดูสักครั้งนะ เอาหน้าไป
ก็มันดูเสื่อมอ่ะ ดูงมงายอ่ะ ถ้ามันเท่ก็เข้าไปนานแล้ว
คนสมัยนี้นะ จับ insight ได้แบบนั้น ผมจึงพัฒนาสำนักร่างทรงของผมให้ตอบโจทย์ insight ดังกล่าว ด้วยการวางทิศทางแบรนด์ให้ทันสมัย modern สถานที่ดูดี มีการบริการอย่างเป็นระบบ มีเจ้าพ่อและเจ้าแม่มากกว่าหนึ่งองค์ให้บริการเฉพาะศาสตร์ที่ตัวเองถนัด เพื่อความเป็นส่วนตัวเราก็มีห้อง private สำหรับพบเจ้าพ่อเจ้าแม่โดยเฉพาะสำหรับคนที่มาไม่ได้ เราก็มีบริการเดลิเวอรี่คนส่งส่งไปเข้าฝันถึงที่
เห็นไหมครับ แค่รู้ทันเทรนด์และจับ insight ได้ ผมก็สามารถทำให้สำนักร่างทรงที่ไม่น่าดูเนี่ย กลายเป็นธุรกิจ SME ที่เติบใหญ่ได้ อ่ะ ก่อนจากกัน เรามาสรุปเรื่องเทรนด์และ insight กันอีกทีหนึ่งครับ
เทรนด์ไม่ใช่แฟชั่น แต่มันคือแนวโน้มของพฤติกรรมคนในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ส่วน insight คือความต้องการที่อยู่ในใจลึกๆของคน ที่เป็นผลมาจากเทรนด์ณเวลานั้นๆ